สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะสำหรับคนรอรักเก่านะ ว่าคนรักเก่ามีเกณฑ์ที่จะวนกลับมาไหม ความคิดความรู้สึกสถานการณ์จะเป็นยังไงบ้างนะคะ การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตก สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะคะ โอเค เรามาดูสถานการณ์คนรอนะคะ สถานการณ์คนรอเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง ชาวเมษคนรอ Ace of Pentacles Page of Cups นะคะ เหมือนจะเจอกับคนใหม่ โอกาสใหม่ๆ แต่เป็นในลักษณะของคำว่าเพื่อนมากกว่านะ เหมือนเราวางเขาในลักษณะของคำว่าเพื่อนนะ เราพยายามที่จะ move on ไปข้างหน้า แต่ถามว่า move on ได้ไหม พยายามอยู่นะคะ พยายามที่จะมองข้างหน้าละ อืม พยายามที่จะแบบว่าทำหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่อ่ะ เนี่ย Wheel of Fortune นะคะ อยากที่จะมีการเปลี่ยนแปลงถามว่าคิดถึงคนเก่าไหม ก็คิดถึง ถามว่าถ้ากลับมาแล้วโอเคไหม ก็โอเคเหมือนกันนะ อืม นะคะ แล้วในส่วนของคนเก่าของคุณ สถานการณ์ปัจจุบันด้านความรักความสัมพันธ์เขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เจ็ดเหรียญนะคะ เจ็ดเหรียญ ดูทรงอยู่เลยค่ะ ดูเหมือนเขาจะมีตัวเลือกนะ ถามว่ามี commitment ไหม จากที่ดูเขายังไม่มีการ commitment นะคะ มีแต่ว่ากำลังเหมือนกับศึกษาดูใจอยู่นะคะ แล้วก็ดูจะมีตัวเลือกมากกว่าหนึ่งคนด้วยนะคะ King of Cup นะ คนนั้นอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำนะคะ สามดาบไง เลือกไม่ได้ ตัดสินใจไม่ได้ สามไม้เท้า สามดาบ สามไม้เท้า คือตัวเลือกคือคนสามคน หรือคนที่มีมากกว่าสองคนขึ้นไปนะคะ อืม ทีนี้จากสถานการณ์ของเขาแล้วนั้น น่าจะโสด แต่โสดแบบมีคนคุยนะคะ โสดแบบมีคนคุย ส่วนคุณมีคนเข้ามาแต่วางเขาในลักษณะของความเป็นเพื่อน หรือมิตรภาพที่ดี ต่อไปความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนั้นเป็นอย่างไร ขอดูความรู้สึกเขาหน่อยนะคะ สี่ไม้เท้า อืม Magician คิดถึงนะ หกดาบ แต่คือก็ต้องไปอ่ะ เขาก็ต้องเดินหน้าต่อ แต่ถามว่าใจคิดถึงไหม คิดถึงนะคะ อยากกลับมาไหม The World Page of Wands แปดไม้เท้า อยากคุย อยากสื่อสาร อยากคุย อยากสื่อสาร อยากจะรู้ว่าคุณเป็นยังไงบ้าง สบายดีไหมนะคะ ทีนี้ ไพ่ร่วง ทีนี้ต่อไปเรามาดูว่า ตัวเขาคิดยังไงกับคุณอะ ณ ตอนเนี้ย ในเดือนพฤศจิกาเนี่ย เขาคิดยังไงกับคุณนะคะ Strength นะ Justice Queen of Swords เขาคิดว่าคุณน่าจะไปได้ดีในเส้นทางของคุณ เพราะว่าคุณเป็นคนเก่ง เขามองว่าคุณเป็นคนที่เก่ง เป็นผู้หญิงที่เก่ง เป็นผู้ชายที่แกร่งนะคะ เป็นคนเก่งเลย ดังนั้นเขามองว่าคุณน่าจะไปแบบไปได้ด้วยดี ชีวิตของคุณน่าจะ น่าจะแบบ มั่นคงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขามองว่าเป็นอย่างนั้น อืม แล้วขอดู สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณสิ เอ่อ King of Cup นะคะ สี่ดาบ อืม สี่ถ้วย เขาไม่รู้ว่าเขาจะบอกอะไร อ๋อ สี่เหรียญนะคะ สี่เหรียญ อืม เขาอยากจะบอกอะไรเหรอ ที่ผ่านมาเขารู้สึกว่าตอนเนี้ยถามว่าคิดถึงไหม คิดถึง ยังยึดติดอยู่กับอะไรบางอย่างในอดีตระหว่างคุณสองคนนะคะ ยังไม่ได้ปล่อยวางทั้งหมด ไม่ได้แบบเดินหน้าแล้วก็ปล่อยแบบปล่อยไม่เอาแล้วอะไรอย่างนั้นนะ คือก็ยังคิดถึง ยังอยากคุย ยังอยากรู้ว่าคุณเป็นยังไงอะไรต่างๆ แล้วมีเกณฑ์ที่จะกลับมาไหม กลับมาแบบว่า คุยกันหรือแบบกลับมาแล้วมันสานสัมพันธ์ไหม สองถ้วย มีลุ้นนะคะ Ace of Wands มีลุ้นมากๆเลยว่าจะได้กลับมานะคะ สานสัมพันธ์กันใหม่อีกครั้งหนึ่ง แต่บอกเลยว่ามันไม่ใช่ทุกคนนะคะ มันเป็น general reading นะ แล้วก็มีเก้าไม้เท้าตรงนี้บางคนมีการบล็อกนะ บางคนมีการบล็อกหรือมีการอาจจะไม่ได้บล็อก แต่ว่าไม่รู้จะสู้หน้ายังไง ไม่รู้ว่าจะคุยยังไง ไม่รู้ว่าจะต้องเป็นฝ่ายทักไปยังไง หรืออาจจะเป็นตัวเขาจะทักมายังไงนะคะ ในส่วนนี้ อืม แล้วเขามองความสัมพันธ์ของเขาในปัจจุบันเป็นยังไง เขามองความสัมพันธ์ของเขาในปัจจุบันเป็นอย่างไร Ace of Pentacles มองหาโอกาส ที่จะไปต่อนะคะ แปดเหรียญ เขามองหาโอกาสที่จะไปต่อ ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ ที่จะแบบเดินหน้ากับความสัมพันธ์ได้ไม่ว่าจะเป็นในในส่วนของตัวคุณ หรือว่าในส่วนของตัวเลือกก็ตามนะคะ หรือถ้าเป็นตัวเลือกเนี่ยคุณอาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกหนึ่งในความคิดในความรู้สึกของเขานั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูความรู้สึกของในด้านของคุณบ้าง ไพ่สามารถสลับกันได้นะคะ ทีนี้ในด้านของตัวคุณเนี่ยเป็นอย่างไร คุณรู้สึกยังไงกับเขา เก้าเหรียญ คุณรู้สึกว่าคุณพยายามที่จะอยู่ได้ The Sun คุณพยายามที่จะอยู่ได้โดยที่ไม่มีเขาสี่ถ้วย นะคะ อืม แต่ถามว่ามีใครเข้ามาแล้วมันสเปคไหม มันก็ไม่ได้สเปค คุณขนาดนั้น คือเหมือนกับว่าเราก็ มีปฏิเสธคนไปเหมือนกันนะ อืม ถึงจะมีการเริ่มต้นใหม่กับชีวิตของตัวเองก็ตามนะ Judgment พยายามที่จะปลุกตัวเองออกมานะคะ พยายามที่จะอยู่ให้ได้ด้วยตัวเอง ฟื้นตัวเองให้ได้นะคะ แล้วก็มุ่งมั่นกับสิ่งหน้าที่ของตัวเองนะ Nine of Cups เนี่ยมีคนเข้ามาจีบ หรืออาจจะมีตัวคุณเองอาจจะไปชอบใครสักคนหนึ่งนะ ในที่นี้ต่อไปในเรื่องความรู้สึกที่คุณมีต่อเขา แปดเหรียญ แปดเหรียญนะคะ ห้าดาบนะ คุณเดินออกมาแล้ว แต่คุณก็ยังเจ็บปวดอยู่ และคุณก็ยังคิดถึง The Fool มันเต็มไปด้วยการเริ่มต้นน่ะ ทั้งคุณทั้งเขาต่างคนต่างเริ่มต้น แต่ถามว่าคุณ จะติดต่อไปหาเขาไหม หรือยังไง สี่เหรียญนะคะ อืม สิบเหรียญ ไม่กล้า Page of เอ่อ Page of Swords นะคะ อาจจะไม่กล้าที่จะเป็นฝ่ายทักหาหรือเข้าหาก่อน แต่ถ้าทักหาเข้าหาเนี่ย ผลจะเป็นยังไง ผมมองว่าคุยได้นะคะ สามารถคุยได้ สื่อสารกันได้ มันไม่มีเรื่องโกรธเคือง เจ็บแค้นเคืองโกรธอะไรกันแล้วนะ ในจุดนี้นะคะ อืม ต่อไป มันน่าจะมีคนเข้ามาแหละ เดี๋ยวดูคนที่เข้ามาบ้าง คนที่เข้ามาจีบคุณหรือคุณไปชอบเขาเนี่ย มันเป็นอย่างไร ความสัมพันธ์ตรงนี้จะเป็นยังไง หกเหรียญนะคะ เก้าดาบนะ หกถ้วย อย่างไรก็ตามมัน มัน มัน มันก้ำกึ่งอยู่สองความรู้สึกก็คือ หกเหรียญอะ คนหนึ่งคือคนใหม่ คนคือคนเก่านะ หกถ้วยขึ้นมากับเก้าดาบ คือค่อนข้างที่จะแบบสับสนในตัวเองเหมือนกันว่าเราจะยังไงกับคนเก่าหรือเราจะยังไงกับคนใหม่ดีนะคะ คนใหม่ก็มีเข้ามาก็โอเคนะ คือมันมีนะลักษณะของตัวเลือกอะ อืม นะคะ โอเคต่อไป เกณฑ์การกลับมามีนะคะ มีค่อนข้างสูง นะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้สานสัมพันธ์ด้วย แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนนะคะ โอเค ทีนี้บทสรุปจะเป็นยังไง สองไม้เท้านะคะ Ace of Cup ค่ะ ความรักครั้งใหม่ก็เข้ามา ความรักครั้งเก่าก็เหมือนจะเข้ามา แต่บางสิ่งบางอย่างที่คุณแบกเอาไว้ มันก็จะต้องวางลงนิดหนึ่ง ระหว่างคุณกับคนเก่าอาจจะมีในเรื่องของ ทางไกล อาจจะอยู่กันต่างถิ่นต่างแดน หรือคนละจังหวัด หรือว่า มันมีตัวเลือกกันอยู่อะนะคะ อ่า Knight of Pentacles จะต้องมีคนที่เป็นฝ่ายเข้าหาก่อน ถึงจะ ถึงจะเป็นไปได้ ถามว่าคุณเข้าหาได้ไหม เข้าหาได้นะ เข้าหาได้ แต่ใจจะกล้าหรือเปล่านี่สิ เป็นอีกเรื่องหนึ่ง อาจจะต้องดูสถานการณ์ไปก่อน อาจจะเป็นช่วงช่วงกลางๆ หรือช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนะคะ ต่อไป เซียมซีจะบอกอะไร แค่ความเหงา หรือเปล่าที่เราที่แบบทำให้เราคิดถึงเขานะคะ สืบเก่ง ยังส่องยังแอบดูอาจจะเป็นเขาที่ส่องคุณหรือคุณส่องเขานะคะ หน่วง ความรู้สึกหน่วงระหว่างคนใหม่หรือคนเก่านะคะ ต่อไปไพ่ความรัก Release your ex trust นะคะ Calling in your soulmate มันจะต้องมีการเคลียร์ energy เก่าๆ ถ้ามีการกลับมาคุยกัน อย่าขุดอดีตขึ้นมานะคะ ความเชื่อใจมันไม่เหมือนเดิมแล้วก็จริง แต่มันสามารถสร้างใหม่ได้นะคะ ถ้าคุณและเขา พร้อมใจที่จะคิดว่ามีความคิดตรงกันว่าเราจะเดินหน้าไปต่อด้วยกันนะคะ Calling in your soulmate คือมันมีสัญญาณบางอย่างเกี่ยวกับ เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ เนื้อคู่ระหว่างคุณกับเขาอยู่เหมือนกันนะ ขอให้คุณแบบ มีความเชื่อมั่นศรัทธาในความรักของคุณนะคะ โอเค ต่อไปเดี๋ยวเรามาดู สิบสอง ราศี ราศีใดมีเกณฑ์วนกลับมาบ้างนะคะ เรามาเริ่มต้นด้วยชาวเมษ นะคะ เมษจะวนกลับมาหา เมษไหมในเดือน พฤศจิกายนนี้นะคะ สิบเหรียญ Hierophant เก้าเหรียญ ถ้ากลับมาเนี่ยจะกลับมาในลักษณะของความเป็นเพื่อนนะคะ เพราะตัวเขาอ่ะ เขารู้สึกว่าเขาอยากเริ่มต้นใหม่ หรือเขามีการเริ่มต้นใหม่แต่แบบ แฮปปี้กับการอยู่กับตัวเองมากกว่าที่จะมี relationship นะคะ ต่อไป พฤษภ พฤษภจะมาหาเมษไหมคะ พฤษภจะกลับมาหาเมษไหม โอ้ หกถ้วย สามถ้วย มีเกณฑ์ที่จะได้กลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะ อะไรที่คุณรอมานานนะ เดือนนี้นะคะ น่าจะเป็นข่าวดีสำหรับคุณนะคะ สำหรับชาวเมษและพฤษภนะ ต่อไป เมถุนจะกลับมาหาเมษไหม เมถุนจะกลับมาหาเมษไหมคะ สองดาบนะ มีเกณฑ์การพูดคุยนะคะ แต่ว่าตัวเขาอะหรือตัวเราอะมีการแอบส่องแอบดูกันอยู่นะ ไม่เปิดเผยตัว ไม่แบบทำได้แบบแค่คิดอยู่ในใจ รู้สึกอยู่ในใจ อยากจะคุยแต่คุยไม่ได้ ไม่กล้าตัดสินใจที่จะโทรไป ไม่กล้าตัดสินใจที่จะเมสเสจหานะคะ ได้แต่เก็บเอาไว้ในใจเนี่ยนะคะ ทั้งหมดทั้งมวล ต่อไป กรกฎ กรกฎนะคะ จะกลับมาไหม แปดเหรียญนะคะ Lovers เขามีการเดินหน้าแล้วนะคะ เขามีการเดินหน้าแล้วก็มีการเดทกับคนใหม่ๆ กำลังจีบจีบกันอยู่ หรือว่าอาจจะคบกันอยู่กับคนใหม่นะคะ ต่อไปนะคะ สิงห์ สิงห์จะกลับมาไหมคะ Page of Swords เก้าเหรียญ สิบดาบนะ น่าจะไม่กลับมาแล้วนะ เขารู้สึกว่าเขายังเจ็บปวดกับแผลตรงนั้น ปัญหาตรงนั้น ความเข้ากันไม่ได้ การทะเลาะที่ค่อนข้างรุนแรงสำหรับเขานะคะ เขารู้สึกว่าเขาอยากอยู่กับตัวเอง แล้วเขารู้สึกว่าเป็น Page of Swords คือเขาแบบค่อนข้างที่จะเย็นชา แล้วก็แบบพยายามที่จะไม่สนใจอ่ะ แบบค่อนข้าง ตั้งการ์ดประมาณนี้ค่ะ เป็นฟีลนี้เลยนะคะ ดังนั้นเดือนนี้ก็ยังไม่กลับมานะคะ ต่อไป กันย์นะคะ กันย์จะกลับมาหาเมษไหมคะ การจะกลับมาหาเมษไหม The World นะ อืม สิบเหรียญ จะมีการเริ่มต้นใหม่เกณฑ์การกลับมาได้ไหม ขอดูเพิ่ม มีโอกาสได้กลับมานะคะ มีโอกาสได้กลับมาคุย ได้กลับมาคุยกัน สื่อสารกันนะ ต่อไปตุล ตุลจะกลับมาไหมคะ แต่บอกเลยว่าของกันเนี่ย การกลับมาคุยเนี่ย มันต้องลดอีโก้กันหน่อยนะคะ เราถึงจะคุยกันได้นะ โอเค ตุลค่ะ ตุลจะกลับมาไหม สองไม้เท้า มีเกณฑ์การพูดคุยติดต่อสื่อสารนะคะ เขาจะทักมาโดยที่คุณไม่ทันคาดคิด เพราะตัวเขาเองรู้สึกเหมือนแบกภาระอะไรบางอย่างอยู่ หรือมีความกังวลใจหรือมีอะไรที่แบบ อยากให้คุณช่วยเหลือประมาณนั้นนะคะ อืม ต้องการความช่วยเหลือจากคุณ ต่อไปพิจิก พิจิก จะกลับมาไหม เก้าดาบ King of Swords อืม เขากังวล เขาสับสนกับความรู้สึกของตัวเอง แล้วก็สถานการณ์ปัจจุบันของเขา แต่ถามว่าเขาแคร์อยู่ไหม เขาข้างหน้าเบื้องหน้าเนี่ย เขาจะเป็นคนที่ดูเย็นชาหรือพยายามที่จะไม่สนใจ พยายามหันหลังนะ จากที่ดูนะคะ พยายามหันหลัง แต่ก็ยังส่องคุณอยู่ แต่ยังไม่ได้กลับมาในเดือนนี้นะคะ ด้วยอะไรหลายๆอย่าง ต่อไปธนู ธนูจะกลับมาไหมคะ สามไม้เท้า Nine of Cups จากที่หันหลังนะคะ เขาจะหันหน้าหาคุณ มีเกณฑ์ที่เขาอาจจะทักมาหรือเข้าหาคุณนะคะ อาจจะรอช้านิดนึง ช่วงช่วงปลายเดือนเนาะ โอเค ต่อไป มังกร มังกรจะกลับมาไหมคะ มังกรจะกลับมาไหม สามเหรียญนะคะ เขามีการพูดคุยกับคนใหม่ไปแล้วนะคะ อืม แต่ก็ยังไม่ได้คบหรอก แค่คุยคุยดูดูใจ ศึกษาดูใจกันอยู่นะคะ หรือถ้ากลับมาหาคุณเนี่ย คือคุยในลักษณะของการเป็นเพื่อน ไม่ได้กลับมาคบกันเหมือนเดิมนะคะ ต่อไปกุมนะคะ กุม สิบดาบ แปดไม้เท้า อืม อาจจะกลับมาพูดคุยหรือเคลียร์ประเด็นอะไรบางอย่างที่มันยังค้างคาใจ แล้วก็ถอยหลังออกไปอีกรอบหนึ่งนะคะ เขายังรู้สึกเจ็บปวดหรือ รู้สึกว่า ความสัมพันธ์ตรงนั้นอะ ความที่มันเป็นปัญหาตรงนั้นมันไม่แฟร์สำหรับเขา แล้วมันมีเรื่องค้างคาใจที่เขาจะต้องคุย ต้องสะสางทุกอย่าง แล้วพอสะสางแล้วเขาก็หายไปอีก เพราะว่าเขารู้สึกว่ามันอาจจะเข้ากันได้ยากกับความสัมพันธ์กับคุณตรงนี้นะคะ ต่อไปมีนนะคะ มีนจะกลับมาไหมคะ สิบไม้เท้า เก้าดาบนะ Hierophant น่าจะไม่กลับนะคะ แต่ถามว่าคิดถึงไหมคิดถึง คิดถึงแต่ยังไม่ยังไม่กลับมา รู้สึกว่าทุกสถานการณ์ทุกความรู้สึกกับปัญหาต่างๆ และเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะมันมันลำบากอะมันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่นะคะ โอเค คลิปของชาวเมษก็จะประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ